ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเหนียงจากพิษณุโลก
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี โบสถ์
วัดใหญ่วัดใหญ่
อะไรอะ
วัดใหญ่
ไหว้วัด
พระใหญ่พระใหญ่ พระพุทธชินราช
อ๋อ คนจังหวัดวัดใหญ่
พิโลก
พิโลกพระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช
โอ้ยได้ไปกราบมันโชคดีที่สุด
โอเคไหมฮะ
ใช่
ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ
ถูกต้องไปกิน ก๋วยเตี๋ยวให้แขนด้วยนะ
ทททต้อง
เฮ้ยขา
ทททต้องเข้าพี่เป๊ะแล้วนะ
ฮะ
ทั่วไทยขนาดนี้ทททต้องเข้าแล้วนะคะ
ความรักของผู้หญิงคนนี้
มาอีกแล้วไม่ได้หยุดไม่หย่อนเลยพ่อแม่เอ้ยแล้วไงต่อความรักเขา
ที่ขึ้นชื่อว่าแม่
แม่มันต้องเป็นแม่คนสิครับครับผมแล้วไงต่อ
เป็นความรักที่ต้องหาทาง
หาทางออก
ทางรอด
โอ้ยผิดไปคำเดียว
ก็พอกัน
ครับผม
และก็รอ
รอ
ปาฏิหาริย์ของลูก
อ๋อ ปาฏิหาริย์ของลูก วันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
เป็นไงเราถูก
ถ้าลูกพร้อมจะสู้
แม่ก็จะสู้ไปด้วย
สู้ไปด้วย เรื่องราวของเธอเนี่ย จะเข้มข้นขนาดไหน
อยากรู้
ไปดู
โอ้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านประธานที่เคารพ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัชดาเรือนแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเหนียง ปัจจุบันอายุ 46 ปี เป็นอาชีพแม่ค้าข้าวเหนียวหมูปิ้งในช่วงเช้า หลังจากนั้นก็จะไปดูแล ร้านทำความสะอาดและซักรีด
หญิงแกร่งคนนี้กับความเด็ดขาดในการก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว
ก็ประวัติจริงๆแล้วก็คือเดิมเป็นคนที่เกิดจังหวัดพิษณุโลก คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกด้วยกัน คุณพ่อตอนแรกแกเป็นช่างขัดสแตนเลสช่างเชื่อม คุณแม่ประกอบอาชีพเป็นพนักงานภารโรงโรงเรียนพนิชราชดำเนิน แต่ปัจจุบันคุณพ่อก็มาค้าขายหมูปิ้ง แต่ปัจจุบันก็คือไม่สามารถขายหมูปิ้งได้ เพราะว่ามีโรคเกาต์แล้วก็มีโรคความดันเบาหวานอะไรตามช่วงวัยของคนอายุเยอะ ก็ได้หยุดขายตัวเองก็เลยมาขายแทนต่อคุณพ่อ ตอนเด็กๆนี่คือตั้งแต่เกิดก็คืออยู่กับยายแล้วก็น้าที่จังหวัดพิษณุโลก แต่พอเรียนจบชั้นป .5 ด้วยความปัญหาสุขภาพ พอป่วยก็ได้ย้ายกลับมาที่กรุงเทพมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ พอจบจากสาขาการบัญชีชั้นปวช ก็เรียนต่อระดับปวส สาขาการบัญชีเหมือนเดิม แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการติดขัดในเรื่องการชำระค่าหน่วยกิต ก็วุฒิปวส ก็เพียงแต่ว่าได้เพียงแค่ครึ่งทาง ตอนเด็กๆก็จะป่วยมาเรื่อยๆแต่ว่าหมอหาสาเหตุยังไม่เจอแล้วอยู่ๆก็คือวันนั้นช่วงระหว่างเรียนอยู่เข้าแถวแล้วก็เป็นลมหมดสติไปเลยแล้วก็ไม่รับรู้อะไรเลยอะค่ะก็รักษาอยู่นานเหมือนกันน่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนรักษาอยู่ทั้งโรงพยาบาลในอำเภอพอในอำเภอเอาไม่ไหวก็ส่งต่อถึงในตัวจังหวัดพิษณุโลกพออาการดีขึ้นก็เลยได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพพอพ่อกับแม่แกทำงานอยู่กรุงเทพ
และเมื่อได้เวลาสร้างครอบครัว
สามีตอนนั้นที่เจอกันก็คือตัวเองก็เรียนระดับปวสอยู่ก็คือไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านไดโดมอนก็ได้รู้จักกันแล้วก็คบกันสามีตอนนั้นก็คือแรกๆก็คือเราเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในเสิร์ฟอาหารในร้านไดโดมอนทั่วไปพอหลังจากที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสามีก็จะมีอาชีพเป็นช่างเชื่อมตอนนั้นพออยู่ด้วยกันพอมีลูกคนโตซึ่งปัจจุบันอายุ 21 ปีละคนโตได้1 ขวบเราก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสระแก้วบ้านสามีเพราะว่าพ่อสามีแกผ่าตัดไตสามีเป็นลูกชายคนโตก็เลยลงกลับไปอยู่ที่จังหวัดสระแก้วไปทำไร่ทำสวนช่วยทางพ่อทางแม่สามีเราก็มีหน้าที่ที่แบบดูแลช่วยเหลืองานบ้านเพราะว่าเรามีลูกซึ่งไม่สามารถที่จะไปออกไปไร่ไปสวนได้หลังจากนั้นก็คือพอลูกเริ่มเข้าวัยโรงเรียนเราก็ไปประกอบอาชีพเป็นพนักงานร้านขายของร้านนุกูลตู้แช่ในตัวจังหวัดสระแก้วแล้วก็มามีลูกชายคนที่2ปัญหาของลูกชายคนที่2นี่คือมีปัญหาคือเขาคลอดก่อนกำหนดแล้วก็เด็กมีโรคหัวใจรั่วหัวใจตีบตั้งแต่คลอดเป็นโรคทางเดินอาหารตอนนั้นทานอาหารทางสายยางคือหลอดอาหารตีบก็รักษามาตั้งแต่เกิด
อยู่กับความเจ็บป่วยของลูกคนเล็ก
ตอนเด็กตั้งแต่แรกก็คือหมอก็จะส่งมาที่จากสระแก้วมาที่โรงพยาบาลเด็กก็คือน้องเขาจะเป็นโรคแพ้นมทุกชนิดเป็นเด็กคล้ายๆแบบว่าต้องเด็กต้องทานนมพิเศษซึ่งนมพิเศษเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมาหาหมออาทิตย์ละครั้งเราก็สู้ไม่ไหวก็ไปไปมามาจนกระทั่งลูกอยู่ได้ประมาณป.1 ป.2 ขึ้นป.2 น้องก็มีอาการที่แบบว่า ไม่สู้ดีต้องพบแพทย์ตลอดก็เลยว่าเอามาอยู่กรุงเทพก็ปล่อยให้คนโตเขาอยู่กับทางน้าสาวของแฟนจนจบมัธยมที่3ก็พาเขามาอยู่ที่กรุงเทพด้วย ที่ตัดสินใจเอาน้องมารักษาในกรุงเทพเพราะว่าหนึ่งคือการเดินทางที่จะต้องพบแพทย์ทุกอาทิตย์และน้องมีอาการที่แบบว่าไม่สู้ดีคือเคยแบบว่าไม่ตื่นด้วยที่รักษาที่นอนโรงพยาบาลเลยอะอยู่ที่3 ปีเต็มคือพอกลับออกจากโรงพยาบาลได้วันเดียวก็ต้องกลับเข้ามาแอดมิดนอนใหม่พอมาที่กรุงเทพก็อาการดีขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าได้ใกล้ชิดแพทย์ น้องมีอาการที่ว่าไม่ตื่นแล้วจนแบบว่าหมอเตรียมออกซิเจนคุณแม่ก็บอกว่า ไม่ต่อ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum 3 ปีกับการดูแลลูกที่โรงพยาบาล
พอพบแพทย์ไปเรื่อยๆก็เหมือนกับว่าตรวจพบหาสาเหตุไปเจอไปเรื่อยๆน้องตอนแรกน้องส่งมาด้วยแค่โรคทางเดินอาหารกับหัวใจพอไปมาก็เจอเกี่ยวกับภูมิแพ้ทางผิวหนังเป็นโรคที่ว่าแพ้เหงื่อพอเหงื่อออกจะมีอาการเป็นผดผื่นคันแล้วก็จะเป็นตุ่มหนองตอนนั้นท้อมากเคยชนิดที่ว่าน้องไม่ตื่นทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มียารักษาคือแล้วน้องก็ติดเชื้อตอนนั้นไวรัสโรตากำลังระบาดน้องมีอาการที่ว่าไม่ตื่นแล้วต้องเจาะเลือดทุก1ชั่วโมงแล้วน้องทานไม่ได้เลยพอฟีดนมต้องทานอาหารทางสายยางด้วยพอฟีดไปได้ไม่ทันอะไรก็น้องก็ทั้งขับถ่ายออกมาพอสารอาหารเข้าร่างกายน้องก็จะถ่ายออกมาทันทีน้องก็ไม่ตื่นจนแบบว่าหมอเตรียมออกซิเจนคุณแม่ก็บอกว่า ไม่ต่อไม่เซ็นการรักษาต่อคุณแม่ขอนำตัวน้องกลับบ้านถ้าน้องจะรอดขอให้น้องรอดแต่ถ้าน้องไม่รอดก็คุณแม่บอกคุณหมอเลยว่าแม่เสียใจเต็มที่3เดือนแต่ณปัจจุบันคุณแม่อยู่โรงพยาบาลมา3ปีแล้วซึ่งค่ายาก็คือวันนั้นทุกวันต้องซื้อยาให้ลูกวันละ500บาทแล้วไม่สามารถเอามารักษาน้องได้ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าไม่ไหวเราก็ถอย
ปาฏิหาริย์อาจจะมีจริง
ปาฏิหาริย์ในวันก่อนที่จะพาน้องที่จะไม่เซ็นก็กระซิบข้างๆบอกน้องเขาว่าถ้าไม่ไหวอย่าทรมานแม่และอย่าทรมานตัวเองแต่ถ้ายังไหวถ้าวาสนาหนู ยังมีบุญ ที่จะมาช่วยเหลือประเทศชาติหนูก็สู้ให้รอดมาเป็นคนและปาฏิหาริย์น้องคือเกิดขึ้นมาทันตาเห็นว่าน้องรู้สึกตอบสนองในสิ่งที่น้องเคยเล่นกับแม่ก็คือน้องจะชอบ ขับรถก็คือน้องจะทำเสียงรถบึ้นๆก็คือนั่นคือเป็นเสียงที่เหมือนเสียงสวรรค์ละคุณแม่บอก เขากลับมาละ พอหลังจากเกิดปาฏิหาริย์ก็รู้มีความรู้สึกว่า เรารู้สึกใจชื้นนี่คือน่าจะ เป็นแรงที่จะทำให้เราต่อสู้ต่อ
กับสามีที่เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากการที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวรักลูกรักเมียก็กลายเป็นว่าเหมือนอาจจะติดสำมะเลเทเมาติดวงสังคมเพื่อนฝูงจุดที่ทำให้ตัดสินใจเลิกแยกทางกับสามีก็เพราะว่าพฤติกรรมของการที่เขาเรื่องเจ้าชู้ในเรื่องผู้หญิงคือมีมาหลายครั้งจนกระทั่งเราจับได้ว่าเขาไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้เต็มที่แอบส่งเสียเลี้ยงดูกันโดยที่ไม่รับผิดชอบครอบครัวเราก็เลยว่า ตัดสินใจว่าต่างคนต่างไป
หญิงแกร่งกับภาระที่แบกไว้
หลังจากแยกทางจากสามีก็มีหน้าที่แบกรับภาระเลี้ยงลูก2คนเพียงลำพัง ก็จะประกอบอาชีพทั้งรับจ้างทั่วไปเป็นภารโรงของโรงเรียนชาติศึกษาแล้วก็เป็นพนักงานยกถาดอาหารในช่วงโควิดให้เด็กนักเรียนประถมทวีทาแล้วก็ไปต่อจากการทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากที่ทำงานโรงพยาบาลศิริราชได้สักระยะพอดีลูกจะต้องพบแพทย์บ่อยมันเป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานซึ่งเราก็ เลยตัดสินใจที่จะลาออกเพื่อที่จะมาดูแลลูกอย่างเต็มที่ ก็เลยมาได้มาค้าขายหมูปิ้งแทนพ่อเพราะปัญหาสุขภาพคุณพ่อไม่ค่อยดี หลังจากค้าขายหมูปิ้งก็พอดีว่ามาเจอธุรกิจร้านซักรีดเป็นเพียงค่าแรงแค่ ชั่วโมงละ50 บาท วันหนึ่งทางร้านจ้างวันละ4 ชั่วโมง
หนี้สินบนความจำเป็นของชีวิต
หนี้สินจริงๆเริ่มต้นมาตั้งแต่การที่ว่าเราตั้งแต่เราต้องดูแลลูกตั้งแต่ส่งลูกคนโต เรียนระดับ ปวช แล้วก็พอลูกจบลูกพาเรารถล้มประสบอุบัติเหตุเส้นเอ็นหัวเข่าเราขาดไป3 เส้นเราไม่สามารถเดินได้อยู่ประมาณเกือบ2 เดือนลูกก็ต้องลาออกจากงานที่มาดูแลคุณแม่มามีหนี้เพิ่มเติมก็คือการที่ว่าเราจะต้องพาลูกรักษาอยู่เรื่อยๆเราก็ทำให้มีปัญหาติดขัดเรื่องค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากินรายได้เราก็ไม่พอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราก็ต้องกู้หนี้ยืมสินในเรื่องเป็นนอกระบบถ้าหนี้ในระบบที่เป็นบริษัทที่ทางถูกกฎหมายก็อยู่ที่ 25,000 แล้วก็เป็นนอกระบบหนี้คร่าวๆจากหนี้ที่เกิดจากตัวเองที่เป็นชื่อของตัวเองแล้วก็ค้ำประกันแล้วคนค้ำประกันหนีซึ่งเราต้องรับผิดชอบร่วมๆด้วยก็ประมาณอยู่ที่ 50,000 บาท
กับลูกท้อเที่ยวล่าสุดแต่ไม่ถอย
มาท้อหนักอีกทีก็คือเนี่ยแหละค่ะปัญหาตรงที่ว่าลูกพอตรวจรักษาไปก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ย เจอโรคปอดโรคไตที่ตามมาค่อนข้างหนักสิ่งที่ทำให้มีกำลังใจสู้กับปัญหาที่เจอนะทุกวันนี้คือเรามองว่าถ้าเราท้อแล้วเราถอยเราก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ แต่ถ้าเราท้อแต่เราไม่ถอยยังไงเราก็ลุกขึ้นได้ก็เลยมองว่าสักวันเราต้องลุกและเราต้องสู้จะช้าจะเร็วแต่ก็คาดหวังว่าในสิ่งที่เราไม่ถอย จะต้องประสบความสำเร็จ
เลิกไอเดีย
อุ้ยเรื่องราว
เออ
เข้มข้นน่าจะเป็นเรื่องของลูกเนาะที่เราต่อสู้มาแบบ
คน ลูกนะ นี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ลูกคนเล็กนี่15แล้วค่ะ
ที่มีปัญหานี่คือคนเล็กเนี่ยตัวเริ่มเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ใช่
เออเก่งมาก
ดูใน VTR ดูน้องก็แบบดูเหมือนเด็กปกติแข็งแรงแบบตัวใหญ่โครงร่าง
เออ ปกติอะ
มาใหญ่นี่ก็คือเพราะว่าสภาวะโรคไต
แบบ อ๋อ
อืม
โรคไตจะบวม
อืมอืม
อ๋อไม่ได้แบบว่าดูคือคนถ้าไม่รู้อ่ะก็เหมือนนึกว่าเขา
ไม่รู้ก็เหมือนเดิมแต่
แต่เขาก็ตัวโตอ่ะ
ปกติ
ปกติ
นะอืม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 
เออ โอเคอ่ะ
อืม
โหแต่สู้กันมาแบบ ยาวนาน
ยาวนาน
ยาวนานตั้งแต่เกิด
อืม อืมยาวนานเลยอ่ะ
อืม ตอนเด็กๆนี่อยู่พี่โลกอยู่พ่อแม่ป่ะ
จริงๆน่ะตัวคุณแม่เป็นคนพิษณุโลกแต่ว่าที่อยู่กับไปอยู่ที่สามีที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ อืม
ไปประกอบอาชีพดูแลพ่อแม่สามี
อืมอืมอืม
ทำไร่ทำสวนช่วยบ้าง
ครับ
อืมตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ของพี่เหนียงเองประกอบอาชีพอะไรคะ
คุณพ่อเป็นช่างขัดสแตนเลสคุณแม่เป็นภารโรง
อืม
ที่โรงเรียนพาณิชย์ราชดำเนิน
อืม
คุณแม่กับคุณพ่อเขาอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วตัวเองอยู่ที่พิษณุโลกกับคุณยายกับน้าแต่ในช่วงที่ว่า
อืม
ป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆก็น็อกไป
ตัว
ตัว
พี่เหนียงเองตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ ตอนนั้นอยู่ป .5
อ๋อยังเด็กอยู่เลย
ใช่ยังเด็กอยู่
อาการคือเป็นป่วยอยู่ดี
น็อกไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบ
เหรอ
อยู่ที่โรงเรียนเหรอคะวันนั้นที่เกิดเรื่องเรียนหนังสืออยู่
ใช่ค่ะอยู่โรงเรียนวันนั้นเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ
ตอนเช้าแต่เช้าเลย
ใช่ มันเป็นลมไปเลย
อ๋อแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นานไหม นานไหม
นานเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับตัวเองก็ไม่ฟื้นไม่ตื่นเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ก็พารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดอ่ะ
คงขาดเลือดมั้งเนอะ
หมอก็หาสาเหตุไม่เจอ
สลบไปนานไหมคะ
ก็นานเหมือนกันนะคะ
เป็นชั่วโมงไหมหรือไม่ถึงเหรอ
เป็นค่ะ
โอ้ ก็เลยต้องเข้ากรุงเทพกันเลยทีนี้
พออาการดีขึ้นก็เลยย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ
ก็คือเด็กกว่าเรา 7 ปี
ใช่ 7 ปีอ่ะ
ใครปิ๊งใครคะพี่เหนียง
จริงๆเขาก็มาคุยกับเราก่อนด้วยความที่เราก็คงสวยอ่ะเรา
อ่า อ่า
มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้
แน่นอน แน่นอน
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
คือเดิมเป็นคนที่เกิดจังหวัดพิษณุโลกตอนเด็กๆก็จะป่วยมาเรื่อยๆแต่ว่าหมอหาสาเหตุยังไม่เจอพอในอำเภอเอาไม่ไหวก็ส่งต่อถึงในตัวจังหวัดพิษณุโลกพออาการดีขึ้นก็เลยได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพพอพ่อกับแม่แกทำงานอยู่กรุงเทพ
มาโตเป็นสาวที่นี่ว่างั้นเถอะมาเป็นสาวกรุงเทพ
มาเป็นสาวกรุงเท พ ละทิ้ง พื้นที่ภูมิลำเนา
แล้วก็
<laughs> เรียนถึงชั้นอะไรคะได้จบ
จริงๆได้เรียนถึงปวสแต่ช่วงปวสเนี่ยช่วงที่จบเรามีปัญหาเรื่องค่าเทอม มันก็เลยเหมือนกับว่าเราไม่ได้รับวุฒิในระดับปวส
เขาเลยไม่ออกวุฒิรับรองให้
ใช่ออกให้แค่ปวชแล้วก็ปวสก็เอาเป็นแค่หน่วยกิตที่เราชำระค่าหน่วยกิต
ที่เรียนแล้ว ทีนี้พอจบปุ๊บก็เริ่มทำงาน
เริ่มทำงานช่วงนั้นก็ทำงานเป็นพาร์ทไทม์ไปเรื่อยๆไดโดมอนตอนนั้นไดโดมอน กำลังฮิตเลย
ครับ
เกิดทันไหมคะไดโดมอน
สุดยอดมากไดโนมอนนี่คือปิ้งย่างในสมัยวัยรุ่น
ใช่
90 เลย
เป็นแบบเริ่ม
เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะ
เป็นบุฟเฟ่
โดเรมอนโดเรมอน
ใช่ไดโดมอน
ไดโดมอนไม่ใช่โดเรมอนแม่
พาร์ทไทม์ยุคนั้นได้ค่าแรงชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
เป็นชั่วโมงละ40 บาทสำหรับวันธรรมดาปกติแต่ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์จะได้เป็น2แรง
อ๋อ ก็ไม่
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ไปเจอสามีที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่เดียวกันเหรอคะ
ก็เขาก็พาร์ทไทม์เหมือนกันเราก็พาร์ทไทม์เหมือนกัน
ก็เจอกัน
อายุเท่ากัน
จริงๆเขาเด็กกว่า เราอะอายุแก่กว่าเขา7 ปี
7 ปีเหรอ
ค่ะ
เป็นรุ่นน้องเราเข้าไปทำงานก่อนหรือว่าเขาอยู่อยู่แล้ว
เขาอยู่ก่อน
เขาอยู่ก่อนเราถ้าทางการทำงานเขาคือรุ่นพี่แต่ว่าถ้าอายุเขาก็คือเด็กกว่าเรา 7 ปี
เรา ใช่ 7 ปีอะ
ใครปิ๊งใครคะพี่เหนียง
จริงๆเขาก็มาคุยกับเราก่อนด้วยความที่เราก็คงสวยอะเรา
อ่า อ่า
มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้
แน่นอน แน่นอน
เออ
เขาจะอยู่ในฐานะเด็กเสิร์ฟเราจะอยู่ในฐานะ
เออ
reception
เอ้า
อ๋
ต้อนรับ
สวยๆสวัสดีค่ะมี
อ
สวยๆสวัสดีค่ะอะไรอย่าง
กี่ที่คะเออ
อืม
นั้นก็คุยกันมา
อืม
เราก็เผอิญชอบ
เรื่อยๆเราชอบคนขยัน
อ่า
อืม
โอเคก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน
ก็ อยู่ด้วยกันคบกันปีหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
อืม มีลูกด้วยกันทั้งหมด
2 คน
สองคนคนโต ไม่มีปัญหาอะไร
คนโตแรกเกิดก็มีแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับน้อง
เออไอที่มีปัญหาคน
ก็มีเหมือนกัน คนเล็กนี่แหละหนักที่สุด
นิด
คนเล็ก
เออแต่
คนเล็กที่ตัวโตเนี่ย
<laughs> คนเล็กที่ตัวโต
คนเล็กที่โต
ที่ไปไหนกับแม่เนี่ยนะ
ค่ะ
เออ
คนโตนี่ตอนนี้อายุ21ปี
โอ้มี
ประกอบอาชีพ
เขาอยู่กับใครฮะคนโตเนี่ยใครเลี้ยงเขา
คนโตก็เลี้ยงด้วยตัวเองเหมือนกัน
อ๋อเราเลี้ยงกัน
สองคนพี่น้อง
ตอนนี้ประกอบอาชีพทำงาน
ครับ
อืมประกอบอาชีพ
เป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
อ๋อ อุ้ยดีน
อ๋อ
สองคนพี่น้องเนาะ
ะ
ค่ะ
เออเขามีครอบครัวหรือยัง
เอ๊ะแต่พอแต่งงานแล้วไปอยู่สระแก้วใช่ไหม
ยังค่ะ ใช่ไปอยู่สระแก้วเพราะว่าพ่อสามีแกผ่าตัดไตเหลือข้างเดียว
ครับ
อ๋อ
สามีก็เป็นลูกชายคนโตก็ต้องแบบไปแบกรับภาระที่หนักเพราะว่าน้องของเขายังเรียนอยู่
อืมอืม อืม ครับ
เราก็ตามไปดูแล พ่อแม่สามีช่วยเหลือทำงานบ้านออกไปไล่ไปสวนบ้าง
อืมอืม
อืมแสดงว่าอาชีพดั้งเดิมของเขาคือเป็นชาวไร่ชาวสวนมีที่ของตัวเอง
ใช่ของ ทางสามีเขามีค่ะ
อ๋อโอเคเขาเป็นไร่อะไร
อยู่ที่นั่นนานไหมฮะ
อยู่ที่นั่น15ปี
โอ้
15 ปีเหรอ
ก็ลูกโตอ่ะ
โอ้นานนะ
ใช่
อืม
เออ
นาน
แล้วทำไมถึงย้ายกลับมา
แล้ว
ก็คือภาวะลูกคนเล็กเนี่ยคือเขาต้องพามารักษาตัวทุกอาทิตย์
ครับ
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทั้งยาจะเป็นยานอกสิทธิ์บัตรทอง
อืม ครับ
บางครั้งเราต้องซื้อเอง
อืม
ไม่ใช่บางครั้งละเกือบจะทุก
อืม
อืม
ครั้ง
ครับ
อืมไม่ได้ cover ทั้งหมด
ก็เลยมาอยู่นี่ดีกว่าเดินทางสะดวกกว่า
มาอยู่นี่ดีกว่าเดินทางสะดวกกว่า
อาการของน้องคือตั้งแต่แรกเกิดก็แพ้นม
ก็ใช่กินนมไม่ได้ทุกชนิด
อืม
คือต้องฟีดทางสายยางตลอด
อ๋อฟีดเลยเหรอตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหลอดอาหารเขาจะตีบด้วย
แต่ อ๋อ
เอาเหรออ่ะทุกวันนี้ยังต้องฟีดอยู่เหรอ
นมแม่
ตอนนี้ทุกวันนี้ไม่ฟีดแล้วค่ะ
ตอนนั้นไม่ต้องแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ
แล้วเรากินอะไรได้ทุกอย่างไหม
กินได้ทุกอย่างค่ะ
อืม
อืม
แต่ช่วงแรกๆกินไปก็ถ่ายทันที
อืมอืม
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าร่างกายไม่โต
ไม่รับ
ครับ
ไม่รับ
แต่ตอน
เพราะ
อืม
นี้รับได้แล้วนมเนมอะไรนี่โอเคหมดไหม
กินได้โอเคค่ะ
อืม
กลายเป็นภาวะไตที่อาจจะเป็นเพราะว่ายาสเตียรอยด์
ยา
อ๋อ ค่ะกินยามาเยอะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนเด็กๆก็ยากเลยเนาะค่าใช้จ่ายก็สูงเพราะว่าต้องกินอาหารแบบไม่ปกติไม่เหมือนเด็กทั่วไปกินนมที่เป็นแบบพิเศษ
ใช่ค่าสูง ใช่
ต้องฟีดอาหารแต่ก็โตขึ้นมา
ใช่
เรื่อยๆจนกระทั่งมีอาการเพิ่มขึ้นคือตอนช่วงอายุเท่าไหร่คะ
เรื่อยๆ เพิ่มขึ้นที่โรคเพิ่มขึ้นเนี่ยเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งน้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้น้องจะ15
เออก็เริ่มตอน13ประมาณ
ก็
13 เจอโรคใหม่
นั้น
13เจอโรคใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
โดยที่เริ่มจากอะไรก่อนมีอะไรบ้าง
เริ่มมาจากที่ว่าน้องอะแบบเหมือนกับอ้วนแบบว่าผิดปกติแล้วแบบน้องจะเหนื่อยง่าย
อืม
ครับ
เดินมาแค่นี้น้องเหนื่อยละ
อืม
ก็เลยมาเจาะทุกอย่างเหมือนกับยิ่งเจาะยิ่งเจอวันละโรค
อืม
ไม่ใช่วันละโรคแต่เป็นวันละโรค
วันละโรค
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ตอนนั้นที่น้องจะต้องผ่าตัดแล้วน้องทานอาหารไม่ได้หมอทุกคนลงมติว่าถ้าทำไปก็ไม่รอด
คุณพ่อเขา
แยกทางกันอยู่
แยกกันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่แยกกันมา8 ปีแล้วค่ะ
แต่เขายังดูแลลูกอยู่ไหม
ไม่ค่ะก็เลี้ยงมาคนเดียวตลอด
ครับ